จิ้งจอกเฒ่า 14 มิถุนายน 2567 รอข่าวดี จิ้งจอกเฒ่า มองหาสัญญาณบวก มองหาปัจจัยบวก ด้วยหุ้นไทย รอข่าวดี ขณะที่การเมืองไทยก็อยู่ในสภาวะความไม่แน่นอน ภาพรวมเศรษฐกิจก็ไม่ได้สดใสแต่อย่างใด การยืนของดัชนีตลาด 1,300 จุด นิดๆก็ลุ้นแบบรอข่าวต่ำกว่า 1,300 จุด หุ้นยางพารา จิ้งจอกเฒ่านึกถึงสมัยก่อน ชาวสวนยางพาราออกมาประท้วงด้วยราคาตกต่ำ แต่วันนี้ไม่มีการประท้วงด้วยราคายางพาราดีงาม หุ้นยางพารา มีหลายตัว STANER TEGH โคนเวอร์พาวเวอร์ หุ้นแอบเขียว จิ้งจอกเฒ่าเห็นหุ้นโคนเวอร์พาวเวอร์หรือ CV แอปเขียวไร้ PE แต่ Book Value 93 สตางค์ต่อหุ้น ขณะที่ CV ก็ใช้เครื่องมือทางการเงินในตลาดหุ้น ได้เงินไปแล้ว ตอนนี้รอเพียงโชว์ผลงานออกมา โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่HOONINSIDE.com